ต้อม รัชนีกรเสียความมั่นใจ สามสิบ ปีไม่เหลือแล้ว อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังต้อม รัชนีกร ที่มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างมากมายค่ะ ซึ่งแต่ละบทบาทต้อมได้เล่นแบบถึงใจสุดๆ แม้ในปีนี้จะอายุเข้าเลขห้าแล้ว แต่ต้อมก็ยังสวยไม่เปลี่ยน ล่าสุดได้ไปทำศัลยกรรมอัพหน้ากระชากวัย ขอเปลี่ยนจาก ห้าสิบสอง เป็น ยี่สิบห้า ทั้งดึงหน้าตัดกราม ทำจมูก ทำตา ซึ่งในตอนนี้ผ่านมา สิบสี่ วันแล้วพร้อมอวดโฉมใหม่ให้ได้ชมกันค่ะ โดยต้อมได้เผยว่าอาจจะย้อนวัยนะคะ ไม่ว่าจะดึงหน้าตัดกราม ทำจมูก ทำตา ทำทุกสิ่งอย่าง